สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีงามๆ กราบสวัสดีงามๆ ท่านผู้ชมค่ะ พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปหวย คนตระกูลแสนสุขนะคะ งวดก่อนได้บ่ฮึ งวดก่อน 16 กันยา วิ่ง 9 กับ 0 บ่เข้าปานใดเนาะ วิ่ง 9 กับ 0 ให้เข้า คนตระกูลแสนสุขนำไปเรื่อยๆ สิเข้าบ่นะคะ เพิ่นเข้ามื้อใดเพิ่นก็จะมาให้เฮา ยามมันเข้าสี่ห้างวดบ่ลงคลิปเนาะ เพราะว่ามันบ่เข้าจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่เข้ามา บ่เข้ามา บัดนี้ส่งมาให้เจ๊แดงก็บ่มั่นใจเนาะ จนงวดที่สาม ถืกงวดที่สี่ จั่งเอามาลงเนาะ คนต่อไปนี้ถืกบ่ถืกก็ลงไปเรื่อยๆ ให้เบิ่งเนาะ เพื่อถูกงวดแรก งวดที่สองท่านจะได้ตาม แล้วก็งวดที่สามนั้น <coughs> ท่านสิได้ตาม คนตระกูลแสนสุข ไอนิดหน่อยค่ะ กิน คนตระกูลกินหมากไข่ หมากเหลืองๆ แหม หวานๆ อันยายขวัญฝากมา แต่กุดเลี่ยม กุดเลี่ยคำ หวานแซ่บ แหดคอนิดหน่อยค่ะ หวานเกิน หมากไข่ หมากเหลืองๆ แหม กินแล้วเนื้อข้างในมันผุยผงคือไข่แดงนี่นะ ระคายคอจักหน่อย ขอโทษขออภัยค่ะ มื้อนี้นี้ยาวๆ กันเลย คนไอ้นั่นก็ลงให้แล้ว ผู้ใหญ่ใจบุญสามตัวลงให้แล้ว สายทหาร ล็อกวงใน ล็อกกองสลากลงให้แล้วเนาะ แล้วก็อีหยังอีกลงมื้อนี้ ลงไปสามคลิปนะ ลงให้ท่านผู้ชมเลย เลขใกล้สิออกแล้ว มื้อนี้วันที่ 28 29 30 เหลือเวลาอีก 2 มื้อ ท่านจะได้หาดู เดี๋ยวมื้ออื่นสิสรุปหวยให้เบิ่ง ถ้าบ่ได้เบิ่งเบิดทุกคลิปเนาะ สิสรุปเจ้านั่นเจ้านี่ให้เบิ่ง ก็ว่าหวยมันหลายก็พิจารณาเอาล่ะ อาจารย์ใดถูก เฮาก็เบิ่งมาแล้วเนาะ อาจารย์ไหนเข้า เฮาก็มีอาจารย์ในดวงใจของเฮาอยู่ ตอนนี้ผู้ใหญ่ใจบุญก็มาแรงค่ะ มาแรง เพราะเข้าในตารางหกตัวน่ะ เข้าสองตัวสามตัว แล้วก็หวยไอ้ของเซียนหนองคายสองตัว วิ่งหนึ่งตัวน่ะ วิ่งหนึ่งตัวข้างล่างน่ะ ก็มาแฮง คุณกัลยาก็มาแฮง เพราะงวดก่อนเข้าเนาะ ไปเบิ่งคุณกัลยากับให้เซียนหนองคายมา เออ เนาะ เจ๊แดงคาดหวังอยู่ตอนนี้ บนคิดว่าต้องมา8เดี๋ยวเขาเจ้ามา9 9เขาเจ้าดับ8บางคนก็ว่าดับ9เนาะ ส่วนมากดับ8หลายหลายค่ะ9นี่มาแทบทุกอาจารย์นะ คือบนแต่ล่างนี่คิดว่าน่าจะมา6มะ ของคุณกัลยามาตัวใด จำบ่ได้แต่ของเซียนหนองคายมา6ซึ่งวิ่งตัวเดียวเซียนหนองคายกับเขาตลอดจับคู่น่ะ ก็พลาดค่ะเพิ่นให้แค่3คู่ทั้งที่ดีก็หาจับเอาลูดเอานะคะ เจ๊แดงว่าต้องมา6ถ้า6 6หวยเขาเจ้ามา9สิบ่69 68กระดับน่าจะเป็นตัวใดเจ๊แดงว่าต้อง61ถ้าจะเป็น62น่าจะเป็น63มากกว่า เนาะ เอาคนมาบอกถึงคนตระกูลแสนสุขดีกว่าเฮากับวิเคราะห์กันมาแล้วเนาะข้างบนเจ๊แดงว่าต้องมา8ข้างล่างต้องมา6 6เสียหยังใส่เจ๊แดงว่า61 0มาบ่0กับ60 2มากับ62 3มากับ63ค่ะเนาะ คิดว่ามันจะมาไกลๆบ่68 69บ่ เนาะเขาเจ้ามาเก้ากันหลายนะแต่ว่าข้างบนเนี่ยเจ๊แดงว่ามา8 80ลางเที่ยก็ว่าบนมา6บนมา6เนาะบางที่ก็ว่า6มาล่าง เอาคนตระกูลแสนสุข วิ่งเงินล้าน วันนี้8กับ9เพิ่นจับคู่ให้นะแม่ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้นำ จับคู่ให้ด้วย จับคู่ เพิ่นก็ต้องย่อมจับ8แล้วเนาะ 86กินน้ำบ่เจ๊แดง น้ำหลายก็บ่ได้ท่วมปอดยากอีก นอนเมื่อย2มื้อแล้วบ่ได้ไปวัด ท่านผู้ชมอยากรู้ว่าเพิ่นจับ8หยัง เออแม่นอยู่ เพิ่นจับ8เพิ่นจับ8มา4ตัว จับ0มา2ตัว เดี๋ยวเขียวก็เขียนก่อนจังหาเบิ่งค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ใจเย็นๆกันหน่อยค่ะเย็นนิดนึง อยู่น้ำเจ๊แดงซะก่อนค่ะ อยู่กับเจ๊แดงก่อน ทั้งเขียนทั้งให้เบิ่งบ่ได้ว่าซั่น ข้านปิดโทรศัพท์กลับกล่องนะคะมันบ่ได้กลับ ไปเบิ่งน้ำกันค่ะบัดนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ก่อนสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอครีม1ชุดเจ๊แดงใส่มา4ปีแล้วเด้จะเข้าปีที่5แล้วเด้อค่ะเด้อใส่มานี่ หน้าอ่อนวัยลงบ่62ใช้มาตั้งแต่อายุ50 58นะ58ใส่มาตั้ง57ปลายปี58 58 58 59 60 61อุ้ยแม่นใส่มาแต่ปลายปีแต่ ตุลา ปี อายุ 58 เนาะ ตอนนี้ก็จะครบ 4 ปีนะคะ ครับ 9 60 61 62 จะครบ 4 ปีตุลานี่แล้วค่ะ ครบ 4 ปีเต็มที่ใช้ครีมมา เจ๊แดงซื้อเอามาใส่ก่อน เพิ่นให้มาใส่ เจ๊แดงประทับใจเลยเอามาขายท่านผู้ชม เอาสั่งมา 10 ชุด สั่งที่สองมา 20 ชุด เอาได้ขายดี สั่งมา 50 ชุด เอาได้ขายดี สั่งมา 100 ชุด ตอนนี้สั่งมาเทื่อละ 200 ชุด ตอนนี้ก็ลดลงเหลือ 100 ชุด <laughs> ตลอดตลอดไปค่ะ เบิดแล้วจึงสั่งมาอีก สั่งมาอีกเนาะ เอา ฝากสั่งเกิดซื้อกันได้ค่ะ ไนท์ครีม เดย์ครีม ไนท์ครีมทากลางคืน เดย์ครีมทากลางวัน พร้อมด้วยสบู่ เลือกเอาสบู่ส้มหรือสบู่ขาว สบู่ส้ม ลดฝ้ากระจุดด่างดำ สบู่ขาวหน้านิ่มนวลอ่อนนุ่ม เจ๊แดงใส่ตัวใด เจ๊แดงใส่ทั้งสองตัว ตัวหนึ่งเบิดก็ใส่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเบิดใส่ตัวหนึ่ง ใช้ทุกวันเนาะค่ะ ใช้ทุกเวลานาทีเลย เช้าเย็นบ่เคยขาด กลางคืนกลางเว็นก็บ่เคยขาดครีมค่ะ วันหนึ่งไม่เคยขาดเลย ไปไหนมาไหนก็ใช้ตลอด ยังบ่เคยว่าบ่ใส่เนาะค่ะ ลืมบ่ได้ บ่เคยลืมค่ะ เหมือนกินยาเลย กินยาก็บ่เคยลืม ทาครีมทาแป้งก็บ่เคยลืมค่ะ นี่ค่ะ วิ่ง 9 วิ่ง 8 นะคะ 9 กับ 8 คนตระกูลแสนสุขต้องถูกตัวหนึ่ง ต้องมาตัวหนึ่ง บ่มา 8 ก็มา 9 แต่ว่าวิ่ง 8 กับ 9 เพิ่นให้มาที่ 8 นะคะ งวดนี้เพิ่นจับคู่ให้พร้อม หลายงวดแล้วที่เพิ่นบ่จับคู่เนาะ บางงวดเพิ่นบ่จับคู่ จับคู่ เจ๊แดงว่า 86 ก็งาม สิมาคู่กันบ่ เลขแม่สาวดับตัวใด ไปเบิ่งกันนะ ขออนุญาตเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ ขอพาเบิ่งเลขดับเนาะ มันต้องเบิ่งประกบกันเด้อค่ะ อ่ะ อ๋อ เลขดับ 68 หลวงตาน้ำตก 68 เนาะ บน ดับบนล่าง โอ้ เพิ่นดับ 40 ยังใด เลขผู้ใหญ่ใจดีให้มา 40 ใจบุญให้มา 40 เนาะ แล้วก็ 86 68 นะคะ เอ้า 58 กับ 85 ดับของแม่สาวอยู่กว่าค่ะ ท่านผู้ชมเอ้ย ซื้อโลด 86 อะ เนาะ 86 ตัวหนึ่งตัวเจ๊แดงข้างแข้งใจ แต่ว่าของผู้ใหญ่ใจบุญไม่มี 6 เนาะ ไปดับของหลวงตา บ่เป็นหยัง ซื้อเลยค่ะ เห็นบ่ เจ้ารับกิน 9 กับ 0 ถืก 90 น่ะ โอ้ย ของแม่สว่าง ตรงกันกับแม่สว่าง เจ๊แดงก็จัดเลยแหละเนาะ ของแม่สว่างน่ะ เดี๋ยวโทษ เดี๋ยวถามเด้อค่ะเด้อ อาจจะมื้อแลงหรือมื้ออื่นนะคะ ค่ะ 82 83 86 82 83 80ถ้า0มากก็06เอา โอ้ยท่านผู้ชม เจ๊แดงเฮ็ดผิดอีกแล้ว ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีที่เป็นอันอย่างของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา เฮ้ย ศูนย์หยังล่ะบัดนี้ มื้อนี้เจ๊แดงก็อารมณ์ดีได้ร้องเพลงไป2คลิป3คลิป <laughs> ขายยาสายตาร้องเพลงสายตาแหม สายตา แคลเซียม2กระปุก2กระปุกนี่900 2กระปุกนี่ก็900เด้อค่ะเด้อ สั่งเข้ามาได้ครีมกับเสี่ยวสบู่ส้มหรือสบู่ขาวก็ทักเข้ามาได้ค่ะ2สันตัวเดี๋ยวเนี่ย ให้มันนั่นก่อนค่ะท่านผู้ชม เป่าให้มันนั่นก่อน ไปเอา0606วันนี้ไหม เอาฟังเพลงบ่ ฟังลำบ่ ซ้ำถาอันนี้ อยากอยู่เงียบๆด้วยกันสองคน มันเงียบเจ๊แดงก็เลยร้องเพลงนี้ มักร้องบ่ได้ มักเพลงนี้ มันซึ้งกินใจดี บนมักเลขเด้อค่ะ <laughs> มักเลขนี่มัก80 ถึงย่านมันมา6 6นี่สิเป็นล่างบ่ฮะ ซื้อล่างซะบ่6น่ะ68น่ะ ตัวใดบ่ได้น่ะ68เขาเจ้าดัง98กับ97เอามาซื้อ68ล่างดีกว่า นะคะ6มาล่าง กั้นใจเอาไว้บ่60 68เนาะ ค่ะ86 82 83 80 06 02วิ่ง8กับ9เจ๊แดงลาไปก่อนเด้อบัดนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ กับ3ตัว คนอุตรดิตถ์3ตัวตรง เพื่อบ่ให้ผิดพลาดค่ะ คนตระกูลแสนสุขเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เดี๋ยวสิผิดพลาด เจ๊แดงเขียนผิดเขียนถูกอีก แม่นบ่ล่ะ 82 83 อยู่เนาะ 86 82 83 80 06 02 เอาถ้าศูนย์ก็เรียกถ้าศูนย์มากกับ 80 02 เท่านั้นแหละค่ะท่านผู้ชม 0 10 04 เพิ่นกระดับไปเนาะ เอาที่ 82 02 80 พ่อเนาะค่ะ ความในใจเจ๊แดงเนี่ยถ้าตรงอาจารย์ ถ้าตรงอัน ความในใจ ถ้าตรงอันผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ เนี่ยตรงผู้ใหญ่ใจบุญ แต่ตัวนี้เป็นตัวมักของเจ๊แดงเนาะ สวยงามเบิดทุกตัวแล้วค่ะ ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยๆไปน้ำกัน ขอให้ท่านจงอยู่ดีมีสุข มั่งมีสีสุขนะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ